ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากวางเท้าทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ จับสะโพกให้อยู่ ให้อยู่ตรงกับพื้นทั้งสองข้างให้ได้มากที่สุดนะคะ นั่งให้เต็มสะโพกค่ะ น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งสองข้างให้เท่ากันนะคะ ยืดหลังขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกมือพนมสูง หายใจออกแล้วยืดตัวค่ะ ก้มลงมาจับปลายเท้าค่ะ ใครที่จับปลายเท้าไม่ถึงงอเข่าเล็กน้อยได้ค่ะ ยืดหลังยาวๆนะคะ ให้รู้สึกยืดบริเวณหลังล่าง แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ จังหวะที่เราหายใจเข้าออกค้างไว้ กล้ามเนื้อเราจะค่อยๆผ่อนคลาย พอเรายืดเพิ่มได้เราค่อยๆพับ ค่อยๆพับลำตัวก้มลงให้ลึกได้นะคะ อย่าไปกระชากหลังนะคะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ ยืดหลังขึ้นมายาวๆค่ะ หายใจออกลดมือลง ตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะ เอาเท้าขวาข้ามขาซ้ายวางพื้นด้านนอกค่ะ หัวเข่าจะตั้งขึ้นตรงๆเหยียดเต็มฝ่าเท้าค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ เอาศอกซ้ายค่ะ ค้ำเข่าขวาด้านนอก แตะไว้ด้านข้างสะโพกนะคะ ใครค้ำเข่าไม่ได้ เอากอดไว้ก่อนก็ได้นะคะ ให้หน้าขาแนบหน้าท้องแบบนี้นะคะ มือขวาวางพื้นด้านหลังบิดจากเอว เปิดไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ แล้วมองข้ามไหล่ขวาค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ห้าลมหายใจ หันกลับค่ะ เหยียดขาขวาออกไปด้านหน้าค่ะ สลับข้างค่ะ ตั้งเข่าซ้ายขึ้น เอาเท้าซ้ายข้ามขาขวาค่ะ วางพื้นด้านนอกค่ะ เหยียบเต็มฝ่าฝ่าเท้าซ้ายค่ะ ไม่ยกโพกลอยขึ้นมานะคะ สะโพกซ้ายยังอยู่ติดพื้นค่ะ ยกเอาศอกขวาค้ำเข่าซ้ายค่ะ แตะไว้ข้างสะโพก หรือกอดเข่าไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองไหวนะคะ บิดตัวไปทางซ้าย เอามือซ้ายวางไว้ด้านหลังมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ค่ะ หันกลับค่ะ ปล่อยมือออกค่ะ ต่อไปจะเป็นท่านอนหงายนะคะ ลดลงนอนหงายนะคะ ตั้งเข่าสองข้างขึ้น สองข้างขึ้นค่ะ เท้าแยกกันประมาณความกว้างสะโพกค่ะ เอามือสองข้างจับข้อเท้าค่ะ ใครจับไม่ถึงวางแขนข้างลำตัวได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นสูงค่ะ ใช้กำลังขานะคะ ดันสะโพกขึ้น หนีบเข่าเข้าหากันนะคะ สะบักเก็บเข้าหากันนะคะ หัวไหล่ไม่รองจากพื้นนะคะ หายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ ค่ะ ลดสะโพกลงค่ะ วางหลังบนหลังกลางหลังล่างก่อนนะคะ แล้วสะโพกลงที่หลังค่ะ เราจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าหายออกลึกๆยาวๆ อย่างนี้เราจะค้างไว้สามลมหายใจนะคะ หายใจเข้าแล้วยกสะโพกขึ้นค่ะ พยายามเก็บขาเก็บเข่าเข้าหากันนะคะ ที่สำคัญคือ เอ่อ ขมิบก้นด้วยนะคะ ยกหลังขึ้นสูงๆนะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางหลังบนหลังกลางหลังล่างลดลงค่ะ สะโพกลดลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ยกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ เป็นการนวดหลังด้วยนะคะ เป็นการคลายจากท่าเมื่อกี้ที่เราทำนะคะ แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะช่วยเปิดสะโพกในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ